ผัดหมูนะคะ หอมกระเทียม ผัดหมูค่ะ อันนี้เมนูผัดอีกเหมือนเดิม น้ำใส่หน่อยนะคะ ซอสแม็กกี้ค่ะ น้ำตาล น้ำมันหอย น้ำปลา รสดี ตัดเล็กเกิน รสดีนะคะรสดี ตามด้วย ผงปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อย ถั่วลันเตากับข้าวโพด ลงไปก่อน ถั่วลันเตากับข้าวโพด อืม ขอรสดีอีกนิด รสดีอีกนิดนึง ผัดให้ข้าวโพดกับ ถั่วลันเตา สุก ได้ที่ก่อน จะออกเปรี้ยวหวานนะคะวันนี้ผัดออกเปรี้ยวหวาน ตามไปด้วยเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูนะคะวันนี้เห็ดหูหนู เมนูของเราวันนี้ ผัดหมูสับ ข้าวโพดอ่อน ถั่วลันเตา เห็ดหูหนู สีสัน โอ้โหรสชาติใช่เลย นิดหน่อย ได้รสแล้วค่ะ รอเห็ด รอเห็ดสุกนะคะ รอเห็ดสุก นี่เราผัดแบบผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน สีสันเป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ถั่วลันเตาข้าวโพดอ่อน หมูบด เห็ดหูหนู รอเห็ดสุกสักนิดนะคะ เห็ดสุกสักนิดนึง กลัวเห็ดจะยังไม่สุกดี ปิดแก๊สนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ